อืม
อืม No.
อืม อืม
อาม่าอย่าพา
อืม
พา
ผักอะไรอ่ะ อย่าไปยี้ตานะค่ะ
ไปน้อง
อืม อย่ามือไปขยี้ตาเดี๋ยวแสบตา
เปรี้ยว
อ้ายเปรี้ยว เฮ้ยมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยพี่น้องอืมอ่ะ
ฮะ
<laughs> อย่าเยอะไปดิอืมอ้าว ไม่ได้กด
<laughs>
งั้นมานั่งตรงนี้
ฮะ
มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้
ไม่อยู่กะ ตี
อืม
ตี
อืม มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อแสบแสบแสบ แสบปะ แสบปะ มึงได้เพียอืม อ๋อ
อาม่าโค
อืม
มือ
อืม